น้อยใจอดีตผัว ผู้หญิงคนนี้น้อยใจอดีตผัวคือเขามีลูกด้วยกันเลิกกันไปแล้ว
ครับ
ไหนบอกจะพาลูกไปเที่ยวไงแล้วมายกเลิกยกเลิกเพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ผัวต้องพาแฟนใหม่ไปทำธุระโอ้โหมันจี๊ด
อา โอ้
มันจี๊ดมันจี๊ดปั๊บนะครับผู้หญิงโพสต์เลย เห็นขี้ดีกว่าไส้ ผู้หญิงแฟนใหม่ ของอดีตผัวเขาเนี่ยมาเห็นโกรธเป็นฟืนเป็นไฟครับบุกไปถึงบ้านเลยฮะ
อย่าตัวนะ หน้ามันนั้นเอาหน้ามันนั้นอืออืออือนั่นยางเนี่ยนั่นยางนะ
เอามัน
เอามัน พี่ไม่
ไม่พี่ไม่ต้องห้ามพี่ไม่ต้องห้ามมันมันโคตรได้เอง
มันลอยเองมันลอย
มันลอย
ลอยเดียว นี่ไงไม่แม่จอบเดียวให้มันจบไปแล้วพี่ ให้มันจบไปแล้วตอนนี้จบมันไล่อ้นเหล่นี่ไม่ตัวนี้มันไล่อ้นเหล่
เนี่ยก็ได้คอยเล้งกันนะ
แรงไม่โหลเหลืองแรงไล่รอบเหล่
นี่ครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้มากับเพื่อนรวมสี่คนด้วยกันนะครับเป็นเรื่องแล้วเข้าไปจิกผมครับลากพนักงานร้านกิ๊ฟช็อปออกมาทำร้ายนะแล้วก็มีเพื่อนๆคุมเชิงอยู่ทั้งสองคนตบตีกันอยู่พักใหญ่ชาวบ้านบอกโอ้ไม่เอาน่าทนดูไม่ได้น่าเกลียดนะอย่าทำแบบนี้เลยไปแยกออกมาครับ นี่เหตุเกิดในตำบลม่วงงามสิงหนครสงขลาครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา นักข่าวไปคุยกับนางสาวนาคนนี้ผู้เสียหายนะเขาบอกมาดูมาดูมันทำฉันมาดูแผลแผลที่ไหล่กับมือซ้ายนี่ครับโชว์ให้ดูเลยนะครับเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำนะครับบอกว่าคนที่มาคือนางสาวมาเป็นแฟนใหม่ของอดีตผัวฉันคุณผู้ชมไม่งงนะ
เออ
อ่านางสาวนาเล่าบอกว่า เธอกับอดีตผัวเธอเนี่ยอยู่กินกันและมีลูกกันคนหนึ่ง ต่อมาจับได้ว่า อดีตผัวเนี่ยไปคบนางสาวมาก็เลยเลิกเลิกเธอเลิกกันกับฉัน แต่ตกลงกันว่า ลูกที่มี เราต่างทำหน้าที่พ่อเราต่างทำหน้าที่แม่
ครับ
จนเมื่อเก้าตุลาคมปีที่แล้วคุณผู้ชมครับ อดีตผัวของเธอเนี่ยนัดพาลูกชายจะไปเที่ยวโอ้โหแต่ทำไมทำแบบนี้มายกเลิก อ้างแล้วอ้างเจ็บปวดอ้างบอกต้องพานางสาวมาไปทำธุระ เธอก็เลยประชดด้วยการโพสต์ Facebook เห็นขี้ดีกว่าไส้ขออภัยนะคุณผู้ชมนะผมก็ต้องอ่านเพราะว่าเป็นข้อเท็จจริง นะครับหลังจากนี้เนี่ยมีปัญหากันเรื่อยมานะครับแล้วก็โดนบุกมาหาเรื่องถึงที่ร้านหลายรอบแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรก จน ยี่สิบหก พฤษภาคมเนี่ยเธอได้แชร์โพสต์เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกลงใน Facebook บอกว่าการมีลูกกับอดีตสามีจะต้องไม่ใช่ความรับผิดชอบของสามีคนปัจจุบันนี่อ่าเอาสิเอาละสิวันเกิดเหตุเธอขายของอยู่ในร้าน คู่กรณีมากับเพื่อนเพียบเลย บุกเข้ามาทำร้ายเธอ หลังเกิดเหตุก็พยายามไกล่เกลี่ยนะครับผ่านแม่ของเธอนะครับว่าให้ยอมความ
อืม
แต่เธอบอกไม่เอาอ่ะไม่เอาเธอทำกับฉันขนาดนี้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไป
ทีนี้ฝั่งมาเนี่ยนะ
อ่ามานี่มาว่าไง
มาบอกว่าก็โดนโพสต์ด่าทางเฟซตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะขอให้หยุดก็ไม่หยุดบอกให้หยุดก็ไม่หยุดก็เลยบุกไปที่ร้านโหเขาบอกว่าตั้งใจตอนแรกอ่ะจะไปคุยจะไปเคลียร์
อืม อืม อ่า
ครับ
จะไปคุยไปเคลียร์เฉยๆปรากฏเหตุการณ์มันบานปลายกลายเป็นลงไม้ลงมืออ่ะก็ยอมรับผิดแล้วแหละที่บุกไปอ่ะทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจสภ.ม่วงงามเอ่อม่วงงามเนี่ยเรียกทั้งสองฝ่ายเลยมาสอบเดี๋ยวรอให้ผู้เสียหายเอาใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วยจะได้แจ้งข้อหากับผู้ที่ก่อเหตุต่อไปด้วยนะคะ
อืม อ่า
ครับ